ผมถามเธอก่อนเธอก็ไป ผมถามเธอแล้ว
รู้จัก
นะ
ต่อไปนะครับการบันทึกเงินชดเชยนะครับ ก็เราเลือก ชื่อ คนที่เราจะต้องการบันทึกเข้ามานะครับ
หรือไม่ก็ร้าน
ก็ ต่อมาเราก็มาเลือกที่ ประวัติการรับเงินเดือน นะครับคลิกไป
บ้านกัน
แล้วเข้ามานี่ นะครับเคสนี้ เป็นการเลื่อนเงินเดือนโดยปรับชดเชย
บ้านตรงข้าม
คุณวุฒิเรามาเลือกครับ
แต่ฝั่งเนี้ย
นี่ครับชดเชยเงินเดือนตามคุณวุฒิ
ป้าย
วันมีผล
ร้าน20 บาท
1 พฤษภา
รู้จักอร่อย
67นะครับ ดูครับเคสนี้เป็นสัญญาบัตร
รู้จักอร่อย เพราะว่าเราเน้นคำว่าเว
นะครับ ยกตัวอย่างของร้อยตำรวจเอก หญิงกนกวรรณนะครับลีจ้อย
ที่หน้าปากซอย
เลื่อนจาก
หมูกระทะ ที่หน้าปากซอยมันมีหมู
ส1ขั้น13เป็นส1ขั้น 14.5 ได้เลื่อนเป็น 1.5 นะครับเราก็ปรับเลย ปรับ เลื่อนขั้น 1.5 ขั้น หน่วยที่ออกคำสั่ง ภาค 6 ครับ เลือกบก.ตาก
ส่วนล่าง
คำสั่งที่เรามาดูครับสัญญาบัตรอยู่ที่คำสั่งที่ 22/2568 เราใส่เลขครับ 22/2568 ลงวันที่ 27 มกราคม 68 ลงวันที่ 27 มกราคม 68 นะครับ เลื่อนขั้นจาก 14.5 นะครับรายนี้
ไอ้ที่ก็สั่ง ไปแบบนั้น เปลี่ยนใหม่ใช่ครับเปลี่ยนใหม่ แค่สลับ
เป็น 21,500 เรามาดูกัน 21,500 ถูกต้องนะครับ
ก็ไม่ ไอ้ที่ เรา
บันทึกครับ
ครับ ตามมีมอสไงเติมได้ งานวัน
โอเคครับ ข้อมูลเราก็จะขึ้นมาแล้วครับ
ต้องรอ
เป็น 1 พฤษภา 67 นะครับ
เผลอต้องเปลี่ยนไปรอผม
21,500 นะครับ ต่อไปเราจะถอนคำสั่งที่ 540 นะครับ
จะส่งอันนี้ใช่ไหม เปลี่ยนเป็นเรา
นี่ครับ แล้วก็ติ๊ก ถอนแก้ไขคำสั่งเหตุผล
ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นชั้นเรียนแบบนี้ ไม่สร้างห้องให้ได้
ได้ ปรับ ชดเชย คุณวุฒิ
ผมเป็น
หน่วยที่ออกครับ
เดิม
อันนี้เกิดอะไรขึ้น ชดเชย คุณวุฒิ อันนี้เราเพิ่มแบบโนติสเราเองนะครับ1 พ.ค.67 มา หน่วยที่ออกคำสั่งคือ 56 บก.เราเลือกพจว.ตาก คำสั่งอ้างอิง รวมเลื่อนเงินเดือนนะครับ เป็นคำสั่งที่ 25/68
พี่ตู่ครับเขาเป็นพี่ตู่
คำสั่ง
ไอ้ที่
พจว.ตาก ที่ 25/2568 ลง
ที่ แต่
27/01
เดี๋ยวพยายามที่ยังไม่ได้ก็ต้องจ่าย
ไม่ ตายเลย
พยายาม
27/01/2568
เราจะได้มาตายเลยไม่เป็นเรา
ไม่แต่ไอ้เราเจ็ด
โอเค
เรามีปรับอะไร
เพิ่ม
น้องได้โดนนี้พี่เหรอ
มันเปิด
เนมถามว่าหรือว่าได้เนมไอคิว
เมื่อเราไหน
หันมาหาพี่ก่อน ไออันเนี้ยก่อนหน้านี้ที่เอาให้ขอเจ็ดของพี่ไม่มีค่ะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรอ พี่เอาให้ขอเจ็ดไป คล้ายๆอย่างเงี้ย
เราไปตุลา 1 ตุลา 67
ลองพิมพ์ชื่อเรื่องก็ได้นะ
โอเคครับ ปรับแก้ขั้นปกติเขา1ขั้น หน่วยที่ออกคำสั่ง
ได้ มาเซล
พ6เลือกพจว.ตาก 25/2568 ลงวันที่ 27/01/568 เป็นเขาปรับ ขั้นตุลา เขาปรับ 14.5 เป็น 15.5 เป็น 15.5 บัญชีปกติ บันทึกครับ ต่อมา
เลขเหมือนกันไหมเลขไม่เหมือนกันใช่ไหม
ขั้น
จุดอะไร
15.5 ปรับเป็น 16.5 ครับ
อันนี้ 111อ่ะลองปริ้นออกมาให้
ขั้นตัวนี้ โควต้าประจำปีนะครับ เป็นขั้น 16 เนื่องจาก หน่วยไม่ได้ปรับแก้
ลงไปหาค่ามันว่าอะไร
ตอนปรับชดเชยแล้วก็ถอนขั้นตุลานะครับ เราก็เลือก ปรับใหม่ให้เป็นปัจจุบัน โอเคนี่เป็นการแก้ไขกดบันทึก
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคนะครับตอนนี้เราก็บันทึกแล้ว
มันคล้ายๆกันที่ป.7มันแจ้งให้เราไปสวดมนต์ไหว้พระวันพุธนี้วันที่18
เมื่อตอน 1 ตุลา 67นะครับ เรา เดิมเป็น 14 นะครับเราปรับแก้ไขถอน เป็น 15.5 เนื่องจากพฤษภา นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ขึ้นถอนแก้ไขคำสั่ง 1 ตุลาเป็นขั้นตุลาใหม่ โอเค เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้ โอเคครับข้อมูลข้าราชการปัจจุบัน โอเคจบการนำเสนออ่ะลองมาดูคพ.7แบบยาวที่ปรับแก้แล้ว
เอาเลยเหรอ
ก็เห็นไหมครับเราก็ปรับแก้เลย ขั้นเมษา 13 นะครับ 1 พฤษภาได้ปรับชดเชย เป็น 14.5 แล้วก็ตุลา นะครับรายละเอียดเราไปดู มันจะมีรูในบอกในโพลิสนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นแบบตัวพิมพ์ โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อย